มามากับแม่ทุกวันอะ
ค่ะ
แล้วโทมีหน้าที่ทำอะไร
เดี๋ยวมาดูโทรศัพท์ให้แม่
แขนเป็นอะไรคะ
แม่มีตั้งแต่เกิดนะคะค่ะ
อ๋อ
แม่ไปไหนหนูไปด้วย แม้ว่าเกิดมาร่างกายไม่ครบ แต่ก็ไม่ย่อท้อออกมาช่วยแม่ทำงาน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ
เดี๋ยวสั่งไลน์แมนนะจ๊ะ ไลน์แมนอันนี้มากันสองคนเดี๋ยวงงว่าทำไมมีคนมาสองคน อ๋อแล้วปกติอยู่บ้านกับใครคะน้องอะ
อ๋อก็อยู่คนเดียวนะคะ อยู่กับพี่น้องกันสีหลัง
แล้วน้องอะน้องอยู่กับใครอะ
ก็
เนี่ย
อยู่กับแม่เลย
อยู่กับแม่สองคน
ไม่สามสี่คน
อ๋อมาด้วยทุกวันไหม
มาทุกวัน
มามากับแม่ทุกวันอะ
ค่ะ
แล้วโทมีหน้าที่ทำอะไร
เดี๋ยวมาดูโทรศัพท์ให้แม่แล้วมาดูจี
คอยดูโทรศัพท์ให้แม่แขนเป็นอะไรคะ
พีเอส แม่มีตั้งแต่เกิดนะคะค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่ละคะ
ยี่ห้าค่ะ
อายุยี่สิบห้า แล้วอยู่บ้านอยู่แถวไหนอะ
อยู่ทางขนส่งผู้โดยสารค่ะ
อืมได้เรียนหนังสือไหมคะแม่แม่ได้ให้เรียนไหม
ให้เรียนค่ะ จบมสาม
อ๋อ
แล้วให้เขาไม่เรียนต่อก็เลย ตอนนี้ให้เรียนอ่าศึกษาผู้ใหญ่ อยู่เนี่ยค่ะอ่าตรงไหนนะ
สถานีนคร
อ่าท่านี้นะ
โดยคุณเดียได้สั่งอาหารก่อนที่ไรเดอร์จะมาส่ง ก็พบว่าเป็นแม่กับลูกสาวที่พิการมาตั้งแต่กำเนิด แขนขวาไม่มี แขนซ้ายลีบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี จบการศึกษาชั้น มสาม ขณะนี้กำลังศึกษาต่อการศึกษาผู้ใหญ่ ซึ่งเธอก็มาช่วยแม่วิ่งงานทุกวัน คอยดูโทรศัพท์บอกเส้นทางตาม จี พี เอส และก็อ่านออเดอร์ ช่วยแบ่งเบาแล้วก็ทำงานเป็นเพื่อนของคุณแม่ตลอดเส้นทาง งานนี้ทำเอาคุณเดียสุดเอ็นดู ชื่นชมในความไม่ย่อท้อ จึงให้ทิปเพื่อเป็นกำลังใจ
อืมมาดูโทรศัพท์ให้แม่
ตรงสอง จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้ทิป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
พี่เดียชื่อพี่เดียเคยเห็นไหมเคยเห็นในติ๊กต็อก
น่าจะเคย
ไหม
เนี่ยน่าจะเคยนะก็คุณพูดเหมือนกันเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเอาเอาทิปให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวหาได้ทั้งหมดมีแค่นี้ ร้อยแปดสิบเอาไว้ไปโรงเรียนจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าดีจ้า วันนี้ได้กี่ออแล้วอะ เยอะไหมวันนี้
ประมาณ
ประมาณสิบออก
อืม ลูกค้าเยอะๆนะ
ค่ะขอบคุณ
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกว่าไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาจริงๆค่ะ ยังไงข่าวสดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ